ครับ คุณสกอต มีทางเป็นไปได้ไหมที่ คุณกับหนุ่มอังกฤษคนนั้นเน่ะ อาจจะเป็นยิ่งกว่าเพื่อน
ฉันก็อยากให้มีทางนะแต่ว่าไม่มี ฉันรับรองว่าไม่มี
คุณจะว่ายังไงถ้า
โทษทีครับขอเป็นคำถามเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ คุณถามว่าไงนะ
ผมข้องใจว่าถ้า ปรากฏว่าหนุ่มคนนั้นน่ะ ผมแค่ข้องใจว่าถ้า คุณแท็กเกอร์รู้ตัวว่าเขา ซื่อบื้อไปมาก พร้อมกับคุกเข่าลงแล้วก็ อ้อนวอนให้คุณพิจารณาใหม่ว่าคุณจะยอม คิด อีกครั้งได้ไหม
ค่ะฉันคงจะคิดนะ
เป็นข่าวดีมากเลยครับ
คุณอยู่สำนักนี่หว่า
ครับ โดมินิกคุณมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ครับ คุณนานาครับคุณตั้งใจว่าจะอยู่ที่อังกฤษอีกนานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่มีกำหนดค่ะ
ไม่ใช่คุณ
ใช่แล้ว